เอาเฉพาะไอ้ยี่สิบปีหลังเนี่ยนะครับตั้งแต่เกิดเหตุปล้นปืนที่ปีเหลงเนี่ยนะครับในวันที่สี่มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับยี่สิบกว่าปีเนี่ยนะครับพวกเรานะครับ พี่น้องชาวพุทธนะครับคนใต้ปลายด้ามขวานทองเนี่ยเราอยู่กันยังไงนะครับ เมื่อก่อนมันเยอะเหมือนกับที่ทางท่านผอ.ไอซ์ได้นำเรียนนะครับไอ้ผอ.ดีนะเนี่ยผมนึกถึงคุณไอซ์ตลอดเห็นไหมฮะ ความความประทับใจในการต่อสู้ของคุณไอซ์เนี่ยนะครับไม่เคยลืมเลือนในส่วนนี้แล้วอีกคนหนึ่งนะที่ท่านผอ.ดีได้นำเรียนก็คือท่านพงษ์พันธ์จันเล็กที่เสียไปนะครับท่านมีใจมุ่งมั่นนะครับเพื่อมาตุภูมิของเรานะท่านอยู่ที่ลำพญาจังหวัดยะลาเนี่ยนะครับแต่ผมเนี่ยอยู่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะครับแต่เราก็ได้สื่อสารกันเอาความทุกข์ความ ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับร่วมรับรู้นะครับเหตุการณ์ต่างๆในพื้นที่มาโดยตลอดนะครับในระยะ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆมันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ พี่น้องประชาชนที่ว่าปัจจุบันนี้เหลือก็ตัวตนจริงๆก็เหมือนกับที่ท่านผอ.ดีได้นำเรียนนะครับประมาณ หกหมื่น เนี่ยนะครับ แล้วก็มันก็เป็นตัวตัวเลขที่ว่ายังยังไม่ชัดเจนอีกนะครับว่าอยู่จริงมันถึงไหมหรือว่ายังไงนะครับโดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสที่ผมอยู่เนี่ยนะครับเดิมเข้ามานะพี่พี่น้องพูดถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตอนนี้มันเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะครับมันเกิดอะไรขึ้น ดีใจภาคภูมิใจนะครับที่องค์กรพุทธเรายังมีคนดีๆเหมือนท่านผอ.ดีและทีมงานนะที่จะได้จรรโลงให้พื้นที่สามจังหวัดและก็สี่อำเภอ หรือที่เขาเรียกว่าจชตเนี่ยมันจะมีพี่น้องพุทธเหลืออยู่นะถ้าท่านทำไม่ได้ในช่วงวัยของท่านนี้ผมคิดว่าอีกสักห้าปีสิบปีพี่น้องไทยพุทธก็จะไม่เหลือในพื้นที่นะครับจชตนะครับก็คือสามจังหวัดสี่อำเภอเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นั้นมันก็ไม่ได้ลดลงนะไม่ได้ลดลงเลยโดยเฉพาะปีนี้นะปีนี้พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะครับที่เขาบอกว่ารอมฎอนสันติสุขนะครับแต่ในช่วงรอมฎอนสันติสุขเนี่ยมีการระเบิดมีการยิงมีผู้เสียชีวิตทั้งพี่น้องพุทธพี่น้องมุสลิมเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้สงบสุขนะไม่ได้สงบสุขจริงๆนะครับแล้วเราคิดว่า สาเหตุต่างๆที่พี่น้องพุทธเราได้หนีหายไปจากพื้นที่จชตนะมันมาจากด้วยด้วยด้วยเหตุผลหลายประเด็นเลยนะครับก็อยากจะให้พี่น้อง ชาวพุทธนะครับทั้งในประเทศและทั่วโลกเนี่ยได้รับรู้นะครับว่าเราอยู่ด้วยความยากลำบากมาโดยตลอดในระยะเวลาร่วม ยี่สิบ ปีครับ
ครับ เอ่อพี่ใต้ครับ ผมขอย้อนไปอย่างที่พี่บอกแค่ย้อนไปยี่สิบปีแล้วกันฮะท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปไกลกว่านั้นฮะเอาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วกันนะ ตอนนี้มันสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบปีเอง ตอนสี่เจ็ดเนี่ย ตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไร มันมีแรงบันดาลใจอะไรหรือมันมีความพร้อมอะไรฮะถึงเริ่มเกิดเหตุการณ์ปล้นปืนฮะ ในหน่วยงานของรัฐ
อ่าครับ ข่าวต่างๆนั้นพี่น้องพุทธทั่วประเทศนะก็คงจะรับทราบกันแล้วนะเพราะมันเป็นข่าวใหญ่โตมากการปล้นปืนที่ค่ายปีเหลงนะอำเภอสุไหงปาดีเนี่ยมันดังมากแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆก็ขมวดเกลียวเข้ามานะครับ ในช่วงในช่วงปีแรกๆนะครับในต้นปีสี่เจ็ดเนี่ยนะครับมีพี่น้องที่สูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมากนะครับมีทุกหน่วยงานนะครับมีทุกอ่า คิดว่ามีมีข้าราชการนะมีทหารมีตำรวจมีข้าราชการครูมีพี่น้องชาวบ้านประชาชนนะทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนรวมทั้งพี่น้องตาดำๆนะแต่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวพุทธนะครับในปีแรกๆนะครับ เมื่อเมื่อเราเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับมันหมกหมุนนะมันสะสมมาด้วยความรุนแรงนะครับเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นเล่าเยียวยาแล้วเยียวยาเล่าศพแล้วศพเล่า นี่คือที่มาของความกลัว นะครับเพราะฉะนั้นความกลัวเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยแรกก็คือกลัวตายนะใครก็กลัวที่จะเสียชีวิตนะด้วยเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ใครก็กลัวลูกปืนใครก็กลัวระเบิดนะโดยระเบิดเนี่ยมันมีอานุภาพนะรุนแรงมากคนที่ตายก็ตายไปนะ แล้วก็คนที่มีชีวิตอยู่ก็บาดเจ็บนะการเยียวยาการดูแลก็พรั่งพรูลงมา